สวัสดีค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้เรามาทำไอติมกินอร่อยๆดีกว่า วันนี้พี่นายจะทำไอติมผัดนะคะ นี่เลยมีเครื่องทำไอติมผัดเรียบร้อย แล้วเราจะทำไอติมรสกาแฟคาเฟ่เซเว่นกัน เขาบอกว่ากาแฟนี้นะคะ อร่อยมากๆด้วย ช่วยลดหุ่นผิวสวยแล้วก็ไม่มีไขมันทรานส์แล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วยค่ะ ชงง่ายเราสามารถชงได้ด้วยน้ำเย็นค่ะ ก่อนที่จะทำไอติมเราก็ชงกาแฟ ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพื่อเราจะเอามาทำไอติมในนี้ เนี่ยฉีกง่ายด้วย เทลงไปเลย แล้วก็เขย่าเขย่าเขย่า นี่แป๊บเดียวน้องละลายได้นะคะ หอมมาก อ่าเรามาทำไอติมกันดีกว่า นี่เลยนะคะ กระทะที่พี่นายแช่ไว้ใน ตู้เย็นเรียบร้อยแล้วช่องฟรีซนะคะ เราก็เท กาแฟเลยนะคะ เทลงไปเลย โอ้โหเริ่มแข็งแล้วเพื่อนๆ นี่เราก็แซะเลยค่ะ อืม หอมกาแฟด้วยเพื่อนๆ นี่ มิติใหม่ของการกินนะคะ ใครที่สนใจเครื่องทำไอติมผัดก็ตะกร้าเหลืองในคลิปนี้เลย หรือใครสนใจกาแฟคาเฟ่เซเว่นก็กดตะกร้านี้ได้เลยนะคะ นี่ อืม